Caught Stealing นะครับ นี่คือภาพยนตร์ของผู้กำกับ Black Swan นะครับ แล้วก็ล่าสุดที่เขาทำคือเหงาเท่ากับวาฬ แต่ว่าคราวนี้เนี่ยเขาไม่ได้กลับมาทำหนังแนวดราม่าล้ำลึกจิตวิทยาออสการ์ออสการ์อะไร คราวนี้เขากลับมาทำหนังแบบสนุกสนุกทำหนังบันเทิงแนวอาชญากรรมที่พระเอกคนนึงวันหนึ่งเพื่อนบอกว่าเออเดี๋ยวกูมาฝากเลี้ยงแมวไว้หน่อยบาบาบาแต่ระหว่างที่มันหายไปเนี่ยโอ้โหมีแต่นักเลงมือปืนนักฆ่าเข้ามาตามหามันโดยที่พระเอกก็ต้องเป็นคนรับหน้าแทนและพยายามเอาตัวรอดจากสถานการณ์บ้าบอคอแตกที่เกิดขึ้นในชีวิตปกติของเขาได้ คือพล็อตเนี่ยแน่นอนมันไม่ได้มี Oscar baiting หรือมีความจะเป็นหนังอลังการงานสร้างอะไรเลยครับ แต่ว่านี่คืองาน showcase นี่คืองาน showcase ของพี่ดาเลนของผมเลยครับว่าแกไม่ได้เก่งแต่กำกับหนังดราม่าออสการ์แต่หนังสนุกสนุกแกก็ทำได้ คือไม่ใช่ทุกคนจะทำได้แบบนี้นะ ต้องบอกไว้ก่อนบางคนเนี่ยมันเก่งมากในการที่จะทำหนังที่แบบดราม่าจิตวิทยาตัวละคร แต่บางคนมันมันทำหนังแบบนี้ไม่ได้กูกูได้แต่ดราม่าอย่างเดียวเลยทำหนังสนุกไม่เป็น บางคนทำหนังสนุกเป็น แต่ทำดราม่าไม่ได้ แต่พี่ดาเลนพิสูจน์ในหนังเรื่องนี้แล้วว่ากูทำไปทั้งสองขาเลย เพราะหนังเรื่องนี้แม่งสนุกแบบสนุกตั้งแต่วินาทีแรกจนถึงวินาทีสุดท้ายของเรื่อง ช็อตทุกอย่างที่เขาเลือกใช้บรรยากาศของเรื่องงานสร้างเพลงประกอบทุกอย่างคือ perfect มากๆครับ คือผมไม่เคยเจอดูงานที่ผมรู้สึกว่าช็อตทุกช็อตแม่งถ่ายสวย ดนตรีทุกอย่างมันดี การแสดงทุกอย่างมันยอด นักแสดงทุกคนแม่งมหาศาลตอนแรกเปิดมาพระเอกอยู่ที่บาร์แม่งถ่ายภาพเลื่อนมาฟืดกล้องมาพาเราไปเจอตัวละคร ตัวละครคุยกันปึ้ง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 ปั๊บสักพักหนึ่งแนะนำตัวละครพระเอก พระเอกเป็นคนแบบไหนชอบชอบทำไมชอบเบสบอลชอบกีฬาเบสบอลกินเหล้าเมายา มีนางเอกมารักกับนางเอกความสัมพันธ์กับนางเอกเป็นยังไงเป็นคนรักกันเซ็กซี่ วิธีการถ่ายภาพมีเซ็กกันก่อนจูบปุ๊บกล้องถ่ายถอยหลังเดินหน้าคือคือทุกช็อตมันรู้สึกว่ามันพิเศษอ่ะมันไม่ใช่หนังที่แบบทำไมมันถ่ายน่าเบื่อจังวะเนื้อว่าบางทีเราดูหนังรู้สึกว่าทำไมมัน cheap จังวะทำไมมันดูน่าเบื่อจังวะแต่อันนี้คือทุกสิ่งทุกอย่างแม่ง the best และหนังเกิดขึ้นในปี หนึ่งเก้าเก้าแปดอะครับมันเป็นหนังที่มาก่อนยุค minimalist อะ คือยุคนั้นคือทุกอย่างแม่งเคอิเละเคคะบ้านเมืองนิวยงนิวยอร์กคือมันแบบเป็นเมืองจริงๆที่ไม่ใช่เมืองอุดมคติที่เป็นไปด้วยความเรียบง่ายแต่ทุกอย่างมันยังเยอะห้องพระเอกเยอะห้องนางเอกเยอะห้องไอ้ลัสเยอะห้องเพื่อนมันเยอะผู้คนตามถนนมันเยอะแยะไปหมดอ่ะมันเป็นความรู้สึกว่ามันแบบทุกสิ่งทุกอย่างที่เราเห็นมันเป็นงาน craft ที่สวยงามมากๆขนาดว่ามันไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นแต่เราดูการแสดงดู production design ดูงานสร้างเฉยๆตัวละครโทรศัพท์ต่างๆมาเรารู้สึกว่ามันสนุกแล้วและหนังมันก็ค่อยๆให้เรารู้จักตัวละครก่อนค่อยๆรู้จักดราม่าตัวละครก่อนนิดนึงมึงเป็นใครมึงอะไรยังไงอดีตมึงเป็นยังไง ก่อนที่จะโยนปัญหามาให้ปึ้งปึ้งปึ้งแล้วพระเอกก็จะพยายามเอาตัวรอดโดยที่ว่ามันไม่ได้ให้พระเอกเป็นนักสู้นะเพราะนางเอกเรื่องนี้ไม่ได้เป็นนักสู้ไม่ได้แบบโอ้โหกูจะสู้กลับกูจะเอาคืนของมึงแต่พยายามจะเอาตัวรอดกับสถานการณ์แบบนี้ที่ตัวเอกมันไหลไปเรื่อยๆไหลไปเรื่อยๆไหลไปเรื่อยๆ และหนังอันเนี้ยด้วยความที่ว่ามันเป็นหนังเรท อาร์ มั้งมันก็เลยไปได้สุดครับคือว่าง่ายๆเลยคือมาใช้ดาราเยอะก็จริงแต่ว่ามันไม่มีความรู้สึกว่าฉันต้องเล่างี้เพื่อที่ว่าจะไปทำภาคต่อเป็น Caught Stealing สองไม่มีคือมันเล่าแบบใครควรจะต้องตายแล้วส่งผลต่อตัวละครส่งผลต่อเรื่องราวมึงตายเลยต่อให้มึงเป็นดาราใหญ่ขนาดไหนต่อให้แบบใหญ่โตขนาดไหนมึงสามารถตายได้เพราะฉะนั้นทุกคนในเรื่องที่โผล่มาแม่งสามารถตายได้ทุกวินาที story มันเกิดขึ้นได้ทุกวินาทีทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในเรื่องนี้มันคาดเดาไม่ได้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นต่อไปใครจะชักปืนมายิงกับใครดื้อๆก็เกิดขึ้นได้ตัวนี้แนะนำกันมาเหมือนจะเป็น last boss ตายดื้อๆก็ได้อยู่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นมันคือความสนุกของการดูว่าเราไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นต่อไปเพราะว่ามันไม่ได้ขยับตามขนบของหนังแนวนี้เลย มันไม่ใช่หนังอย่างโอเชียนมันไม่ใช่หนังอะไรพวกนี้มันเป็นหนังที่เหมือนกับถ้าอะไรใกล้เคียงที่สุดคือหนังของหนังของอย่าง Snatch เต็มไปด้วยตัวละครที่แบบบ้าบัวคอแตกที่ถูกแนะนำมาเรื่อยๆโดยที่พระเอกมีเป็นคนเดียวที่เป็นใจกลางของเรื่องที่คอยจะจัดการดีลกับตัวประหลาดที่เดินเข้ามาในชีวิตบาดแผลที่ตัวละครเอกค่อยๆได้รับได้รับได้รับและทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในหนังทั้งอดีตของพระเอกสิ่งที่เจอขึ้นระหว่างทางมันเป็นแรงผลักดันที่สำคัญมันเป็นแรงผลักดันที่ทำให้เราเข้าใจการตัดสินใจของตัวละครแล้วมันใช้ทุกๆวินาทีในสิ่งที่มันเล่าทำไมคุณต้องเล่าประเด็นนี้ทำไมคุณต้องมาตรงนี้ทำไมคุณต้องทำตรงนั้นทุกอย่างกลมเป็นก้อนเดียวกันนะเป็น สิ่งเดียวกันเราไม่รู้สึกว่าอันนี้คือไขมันอันนี้คือสิ่งที่ไม่จำเป็นในเรื่องใส่มาเพราะว่าอยากจะเล่านี้คือทุกสิ่งทุกอย่างในเรื่องนี้มันกลมกล่อมเป็นก้อนเดียวกันมากและเป็นกลมก้อนที่แบบเรากินเข้าไปแล้วมันแบบอูมามิ finale chef's kiss มากเรารู้สึกเลยว่านี่คืองาน craft ที่ดีนี่คืองาน American craft ที่เราแบบคิดถึงอะ story ที่ดีงานสร้างที่ดีการแสดงที่ดีเรื่องราวที่เป็นก้อนเดียวกันตัวละครที่สนุกตัวละครที่มันเนื้อหาที่พลิกผันไปมาคาดเดาได้ยากความรุนแรงที่กำลังพอดีไม่ล้นเกินไปทุกสิ่งทุกอย่างในหนังเรื่องนี้ perfect มากๆมันจะมีหนังหลายเรื่องนะครับที่เราดูแนวนี้แล้วรู้สึกว่าว่าเพลินๆแต่อันเนี้ยคือมันคือการแบบที่ว่าพอได้ผู้กำกับที่เก่งอะ แม้ว่าเนื้อหานิยายมันอาจจะไม่ได้แบบจี๊ดจ๊าดอะไรบ้างแต่ story อ่ะมันดีแล้วก็บทสรุปของตัวละครมันมีคือมันไม่ใช่แบบคนนี้เจอสิ่งเหล่านี้แล้วก็เป็นแบบหลุดออกไปอย่างนี้อ่าเป็นเจอเหตุการณ์แล้วก็จบจบกันไปแต่มันมีการพัฒนาของตัวละครมี story ตัวละครต้องเจอมีสิ่งที่ตัวละครสามารถเอาชนะได้ ทุกสิ่งทุกอย่างในหนังเรื่องนี้ผมรู้สึกว่านี่คือหนังที่ perfect เรื่องนึงเลยนะ มันอาจจะไม่ได้แบบว่าลึกซึ้งอะไรมากมายแต่ในฐานะของแบบภาพยนตร์สักเรื่องที่คุณจะเล่า story สัก story หนึ่งอะผมว่าอันเนี้ย perfect มากสำหรับตัวละครตัวเนี้ยคือเรื่องราวของพระเอกมันเป็นเรื่องราวของพระเอกจริงๆเว้ยแล้วมันเล่าออกมาได้อย่าง perfect ที่สุดเท่าที่ผมรู้สึกว่าจินตนาการออกได้ คือมันไม่ได้พิเศษมากมายในแง่ของการแบบไม่เคยมีสิ่งนี้มาก่อนในชีวิตหรือเป็นเทคนิคที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนแต่ว่า ในในฐานะของหนังแนวเนี้ย ผมรู้สึกว่ามันก็คงไม่สามารถที่จะแบบมากไปมากกว่านี้ได้แล้วอะมันประมาณนี้นี่คือ max ของมันแล้วของหนังแนวนี้ที่สามารถเล่าได้ผมคิดว่า Caught Stealing เป็นหนังที่คุณไม่ควรพลาดครับเป็นหนังที่คุณไม่ควรพลาดเลยเชียร์ให้ไปดูเลยเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมัน perfect มากๆสำหรับผมนะเพราะฉะนั้นนี่คือหนังที่เชียร์ให้ไปดูกันนะครับย้ำอีกทีเชียร์ให้ไปดูนะไม่อยากให้พลาด ตีลังกาดูหนังนะครับยังคงเป็น partnership อยู่กับทาง Shopee นะครับแอปพลิเคชันซื้อสินค้าออนไลน์นะฮะวันนี้เราจะนำเสนอหมวก beanie นี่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 แบบนี้เลยนะครับเป็นสิ่งที่ผมใส่มาเป็นแฟชั่นมาอย่างเนิ่นนานนะครับเพื่อที่ว่าเราอยากจะได้ผัวของเราเนี่ยมีสีสันต่างๆที่บางทีเราอาจจะเข้าหรือไม่เข้ากับเสื้อผ้าที่เราใส่นะอย่างนี้เนี่ยเขาเรียกว่าสีเดียวกันเลยนะครับแต่ถ้าอยากเปลี่ยนบรรยากาศให้มันสีมาตัดกันหน่อยคุณก็ใส่สีม่วงเข้าไปครับปึ้มนะ feeling แตกต่างกันอย่างสมบูรณ์นะฮะแล้วก็อีกที่สำคัญเลยคือมันใส่เป็นแฟชั่นได้ตรงที่ว่ามันไม่ได้มียื่นข้างมาข้างหน้าอย่างเงี้ยมาเป็นเงาบังหน้าเวลาถ่ายรูปเลิบอะไรก็ดูดีดูมีมิติโดยเฉพาะที่มีสีสันต่างๆเนี่ยมีมิติมากผมจะเล่าให้ฟังผมเคยไปทริปทริปหนึ่งที่หัวหินไปโรงแรมเดอะสแตนดาร์ด พอผมใส่ beanie สีม่วงไปกับเสื้อเชิ้ตข้างนอกผมสีม่วงไปเต้นริมทะเล ในงานนั้นเขาถ่ายรูปผมไปลงเว็บไซต์ลง Facebook The Standard เลย แล้วคนเลือกผมเนี่ยไม่ใช่คนไทยนะเป็นแบบคนที่ฝรั่งเมืองนอกเขาเลือกไปเพราะว่าเราแต่งตัวแล้วมันดูสนุกมันทำให้การแต่งตัวเราดูสนุกมากยิ่งขึ้นให้ดู funny ให้ดูแบบว่าเป็นพื้นที่สำหรับคนสนุกผมว่าหมวก beanie มันตอบโจทย์ตรงนั้นได้ส่วนเรื่องถ้าไปต่างประเทศเนี่ยจริงๆแล้วผมก็เคยมีนะแต่เวลาต่างประเทศผมใส่อย่างนี้เลย <laughs> โอ้แม่งหนาวหู ผมก็อยู่เงี้ยทุกคนเพราะมันหนาวหูเว้ยมันจะเดินอยู่เงี้ยเอออยู่อย่างเงี้ยจะ feeling แบบเยอะกว่านี้หน่อยอาจจะต้องใส่หมวกแต่ว่าถ้าเป็นของไทยอ่ะผมจะใส่ประมาณประมาณนี้พอครับจะไม่ได้ใส่ลึกมากนะครับก็ถ้าใครชอบหมวก beanie แบบนี้นะครับก็สามารถ กดสั่งซื้อในลิงก์ใน description ด้านล่างกันได้นะครับคุณได้หมวก beanie ในราคาไม่ถึงสามสิบบาทแต่ผมได้ค่าคอมมิชชั่นจากคุณด้วยนะครับหรือถ้าใครรู้สึกว่าไม่ได้อยากซื้อหมวก beanie อยากสนับสนุนตีลังกาดูหนังซื้ออย่างอื่นใน Shopee ก็สามารถกดลิงก์หมวก beanie ไปไปหน้าหมวก beanie แล้วครับแล้วก็ไปซื้อสินค้าที่คุณอยากซื้อหรือถ้าใครอยากจะช่วยเหลือตีลังกาดูหนังแบบเขาเรียกว่า Ultimate Level นะครับก็ทำได้โดยการที่ ส่งลิงก์ที่คุณจะซื้อของมาให้เดี๋ยวเรา gen ลิงก์ไปปุ๊บถ้าคุณซื้อผ่านลิงก์นั้นเป็นของสิ่งนั้นปุ๊บผมจะได้ค่าคอมมิชชั่นจากร้านค้าด้วยนอกจากได้ค่าคอมมิชชั่นจาก Shopee นะครับก็จะได้ยิ่งได้เงินค่าคอมมิชชั่นมากขึ้นเรื่อยๆนะครับก็มีหลายๆท่านที่ทักเข้ามาอยากให้ gen ลิงก์ให้ยังไงก็ขอบคุณทุกคนเป็นอย่างสูงที่สนับสนุนตีลังกาดูหนังนะครับหรือถ้า